สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่หนีร้อนไปนอนโรงแรม ยังอยู่กันในช่วงของรวมดาวซีรีส์นะครับผม และตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ The Athenee Hotel a Luxury Collection Hotel Bangkok ก็คือเต็มยศมากนะฮะ และแน่นอนว่า The Athenee เนี่ยจะเป็นโรงแรมที่ ห้า ของรวมดาวซีรีส์ของเรานะครับผม และเป็นพิเศษวันนี้เนี่ยมาเข้าพักตรงกับวันเกิดพอดีเลยนะฮะ ก็คือแบบ Happy Birthday to me นะฮะ คือแบบตื่นเต้นมากว่าแบบจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม หรือว่าห้องเนี่ยจะมี decoration สวยขนาดไหนนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิว The Athenee กันได้เลยในหนีร้อนไปนอนโรงแรม วันนี้ได้ห้อง สองสามหนึ่งศูนย์ นะฮะ เราจะเข้าห้องกันแล้วนะครับ ไป และนี่ก็คือห้องของเราในคืนนี้นะครับ ที่โรงแรม The Athenee นะฮะ โอ้โห ตรงนั้นคืออะไรก่อน น่ารักมากนะครับ ขอบคุณโรงแรม Athenee มากเลยนะฮะ โอ้โห นี่ Happy Birthday Nattapong นะฮะ ก็คือชื่อแมนมากนะครับผม นอกจากตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของนู่นด้วยนะฮะ มีเค้ก อันนี้คืออะไร มีไวน์ด้วยเหรอคุณแม่ แรงมาก ให้ไวน์ด้วยเหรอ หลด แล้วลูกโป่งน่ารักมากนะฮะ โอ้โห ประทับใจมากเลยนะครับผม โอเค ไปดูส่วนต่างของห้องกันดีกว่านะครับ เข้ามาด้านในส่วนที่เป็นด้านอะไรนะ ซ้ายมือก็เป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ วันนี้ก็เป็นเตียง king size นะครับ เป็นเตียงใหญ่นะฮะ ปลายเตียงก็จะมีอะไรก่อน มีทีวีใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ มีโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้คืออะไรก่อน อ๋อ เป็นเอกสารต่างๆนะครับ เป็น document นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นมินิบาร์นะครับผม ข้างล่างก็เป็นตู้เย็นเนาะ นี่นะครับ เป็นตู้เย็น เป็นตู้เซฟนะครับ ก็เป็นชั้นต่างๆ นี่ฮะ วิวในวันนี้นะครับ เป็นวิวอะไรก่อน อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเพลินจิตนี่ฮะ โอเค ตรงนี้ก็มีโซฟาเล็กๆ น่ารักน่ารักใช่ไหมครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ห้องคือแบบสวยมากนะฮะ แบบโทนสีต่างๆ คือเลิศ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะฮะ ด้านด้านนี้เลย นี่นะครับ ห้องน้ำก็จะมีอ่างชามอ่างใหญ่อยู่นะ เอา G เอาเอา G คืออะไร เอาดีๆนะฮะ อ่า นี้ Amenity Kit นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนโซนอาบน้ำก็จะแยกกันเนาะ ส่วนที่เป็นโซนอาบน้ำแล้วก็ส่วนชักโครกนะฮะ ชักโครกเป็นระบบ ระบบปกตินะครับ มีสายชำระให้ด้วยนะ ส่วนฝั่งอาบน้ำก็จะมีทั้ง rain shower มีทั้งฝักบัวปกตินะครับผม ในส่วนของตู้ด้านข้างนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรเอ่ย ไม้แขวนเตารีดต่างๆ นี่ฮะ นี่เลยนะครับผม ตู้ถัดไป อันนี้คือ อ๋อ เป็นถังน้ำแข็งอะไรต่างๆนะครับผม ตู้นี้ล่ะ ตู้นี้มีอะไรบ้าง อ๋อ ก็จะเป็นเสื้อคลุมแล้วก็ slipper นะครับผม โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศห้องจากที่โรงแรม The Athenee นะครับ ขอแก้ข่าวนะฮะไวน์นี้ไม่ใช่จากโรงแรมนะฮะ พอดีว่ามีเพื่อนส่งมาเซอร์ไพรส์นะครับผม ไม่ใช่ของโรงแรมนะครับ ขอแก้ข่าวเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าโรงแรมให้ไวน์ด้วยนะครับผม ไม่ใช่นะฮะ ในส่วนของทีวีนะครับ ก็จะเป็นช่องมาตรฐานทั่วไป เป็นช่องเคเบิลนะครับ แต่เหมือนแบบเป็นเป็นกึ่งกึ่งสมาร์ททีวีนะฮะ ก็จะมีที่เราสามารถ share screen ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ โดยจากด้านหลังนี้เลยนะฮะ ทีวีก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเตียงเนี่ย วันนี้ขอยังไม่รีวิวเตียงนะ เพราะว่าเตียงน่ารักมาก ตอนนี้ไม่อยากลงเตียงนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเรามาสรุปกันว่าเตียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสระว่ายน้ำกับฟิตเนสด้วยกันนะครับ ที่ชั้น สี่ นะครับผม คุณผู้ชมครับเนื่องจากห้องของเราเนี่ยไม่รวมคลับนะฮะแต่เราก็อยากมี feel แบบเป็นลูกคุณจิบ high tea นะฮะเดี๋ยวเราไปรับประทาน high tea ด้วยกันที่ร้าน The Bakery นี่ฮะ นี่นะครับเราเลือกเป็นเซต Festive Afternoon นะฮะก็จะมีขนมตามนี้เลยนะครับผม สำหรับสองท่านนะฮะแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยจะสามารถเลือกได้คนละหนึ่งแก้วนะครับ ตอนนี้เราได้นำ decoration ทั้งหมดออกไปแล้วนะครับ เราจะมารีวิวเตียงด้วยกันนะฮะ เราพร้อมที่จะนอนแล้วนะครับผม เตียงก็คือ มีความเด้งนะคุณแม่ มีความแบบนุ่ม ขออนุญาตนอนกันหนึ่ง สบายมาก สบายไม่ไหวนะฮะ สบายหลังมากนะครับแบบ มันไม่ยุบลงไปมันก็ไม่แข็งด้วยนะฮะ คิดว่าน่าจะแบบลดเลยทีเดียวนะฮะ หมอนล่ะ หมอนคือยังไงก่อน ใบนี้ก็มีความแบบ ไม่ได้ไม่ได้ยวบนะ มันมีความแบบกลางๆ แต่ก็ไม่ได้แน่นเกินไปด้วยนะฮะ น่าจะกำลังดีเลยแหละ ใบนี้ล่ะเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้มีความบางกว่านิดนึง บางกว่าใบนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ จริงไซส์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ความบางความหนาเนี่ยก็ห่างแค่นิดเดียวนะครับผม โอเค นี่ก็คือข้อมูลของเตียงและก็หมอนนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าที่อาหารเช้านะครับ คืนนี้ good night นะครับ บ๊ายบาย ไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันนะฮะที่ห้องอาหาร The Rain Tree Cafe นะครับ ในส่วนของอาหารเช้านะครับก็จะมีในส่วนนี้นะฮะที่เป็นในส่วนของไข่ต่างๆนะครับที่เราจะต้องสั่งกับทางพนักงานนะฮะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยเราสามารถเดินไปตักได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าส่วนที่ตักเองได้เนี่ยมีอะไรให้เราทานบ้างนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโรงแรมที่ ห้า ของรวมดาวซีรีส์กับที่นี่เลย The Athenee Hotel a Luxury Collection Hotel Bangkok นะฮะในฐานะที่เข้าพักในวันเกิดนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าประทับใจที่นี่จริงๆนะฮะเพราะมีการ set up มีการตกแต่งมี decoration ห้องให้นะฮะแต่ต้องขอย้ำเลยว่า decoration ของโรงแรมเนี่ยมีแค่ในส่วนที่อยู่บนเตียง แล้วก็เป็นเค้กหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับผมที่เห็นในคลิปที่เป็นบอลลูนที่เป็นไวน์เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของทางโรงแรมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะฮะเรื่องของเตียงแล้วก็หมอนนะครับ เตียงกับหมอนคือนอนสบายเลยทีเดียวนะฮะเมื่อคืนคือแบบหลับสนิทยาวถึงเช้าเลยนะฮะหรืออาจจะเป็นเพราะเหนื่อยก็ไม่รู้นะฮะ but anyway นะครับผมนอนสบายจริงๆนะฮะเรื่องของ Facility ต่างๆนะครับสระว่ายน้ำก็คือโอ้โห ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากนะฮะฟิตเนสก็คือแบบเครื่องเล่นครบครันเลยทีเดียวคือเลิศมากเลยนะฮะรสชาติของอาหารนะครับผมทั้งในส่วนของ afternoon tea เมื่อวานแล้วก็อาหารเช้าเมื่อสักครู่นะฮะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าอาหารก็คือรสชาติระดับมาตรฐานนะฮะรสชาติกำลังโอเคเลยนะครับผมแต่ที่ประทับใจที่สุดคือพนักงานที่นี่บริการดีมากนะฮะที่ห้องอาหารคือคนเยอะมากแต่คือพนักงานบริการได้รวดเร็วมากนะฮะไม่ใช่ที่แค่ห้องอาหารนะครับพนักงานทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ concierge แม่บ้านต่างๆ คือแบบบริการดีมากจริงๆนะครับผมประทับใจมากเลยนะฮะดังนั้นใครที่อยากมีmoment ดีๆในวันเกิดนะครับก็ลองมาพักกันได้เลยที่ The Athenee Hotel นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง อี พี นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะหนีไปโรงแรมไหนจากเครือไหนนะฮะก็คือนี่เลยเช็คเอาท์ที่นี่ปุ๊บก็ไปเช็คอินที่ใหม่เลยคือ continue สุดนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืนสิ้นปี คืนเขาดาวเนี่ยเราจะหนีไปนอนที่ไหนกันนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจหนีร้อนไปโรงแรมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ